แกรามาฟังทางนี้ด่วนๆเลยนะ ช่วงนี้ดาวมันโคจรเข้าข้างใครบางคนแบบสุดๆอะหมอดูทักมาว่า มีราศีที่ดวงปังปุริเย่เรื่องงานแบบไม่ทันตั้งตัว ใครที่ทำงานหลังขดหลังแข็งมานาน เตรียมเฮดังๆ เพราะมีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่งแบบฟ้าผ่า และราศีที่ว่านั้นก็คือ ราศีเมษ ชาวเมษจ๋าดวงช่วงนี้คือมาแรงแซงทุกโค้ง มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีแบบไม่คาดฝัน อาจจะมีผู้ใหญ่เห็นแววในตัวแก แล้วยื่นข้อเสนอดีๆ ให้แบบงงๆ หรือไม่ก็โปรเจกต์ที่ทำอยู่ มันดันปังเกินคาด จนเจ้านายต้องรีบปูนบำเหน็จให้แบบด่วนจี แถมแถม นอกจากงานจะปังแล้ว เรื่องโชคลาภก็มานะ มีแววว่าเงินจะหล่นใส่แบบไม่รู้ตัว อาจจะมาในรูปแบบของโบนัสพิเศษ หรืออะไรที่ทำให้กระเป๋าตุงขึ้นมาแบบงงๆอะแก แอบกระซิบว่าลองเสี่ยงเลขเด็ดที่เกี่ยวกับวันเกิดตัวเองดูนะ เผื่อฟลุกหมอดูเขาบอกว่ามีโอกาสได้โชคแบบไม่คาดฝันด้วยนะ สรุปคือช่วงนี้ชาวเมษคือดวงดีแบบตะโกน เตรียมตัวรับทรัพย์ รับตำแหน่งใหม่ แล้วก็เตรียมตัวฉลองได้เลย แต่แต่แต่อย่าลืมทำบุญทำทานบ้างนะ เพื่อให้ดวงมันปังๆขึ้นไปอีก ใครอยู่ในลิสต์นี้เตรียมหัวใจเต้นแรงๆได้เลย หรือใครที่ไม่ได้อยู่ในลิสต์ก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะ ดวงมันเปลี่ยนกันได้เสมอ สู้ๆ ลองเสี่ยงดูเผื่อฟลุก รวยไม่รู้ตัว บ๊ายบาย